นิยาย สายลับร่านรัก EP 3 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ภายในทาวน์เฮาส์เก่าโทรม ขอชมไวลิส ครับ ขอบคุณครับพี่เล ฉันฟังแกคุยกับรัชติน เผลอเชื่อเลยนะ ว่าแกเป็นนักเรียนหนุ่มสู้ชีวิต พี่เลก็แสดงบทพี่ชายขี้เมาเก่งนะครับ ครั้งหน้าให้ไถ่ตังค์ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่มองเขม็นแล้วลากผมเข้าบ้าน ทำไม่เป็นวะ โอ้ย สายลับอันดับหนึ่งของ SSA ประเทศไทย ไม่ใช่เหรอครับพี่ ก็เป็นแต่งานสายลับ ไม่เคยทำงานไถ่ตังค์ ครับ ไว้ผมสอนให้นะครับ พอคิดว่าให้นักเรียนบ๊วยอย่างแกสอนให้ มันก็หมั่นไส้ว่ะ <laughs> พี่เล พูดตรงนะครับ ผมไม่ได้เก่งเรื่องบู๊หรอกครับ แกก็ต้องเก่งบ้างแหละ ถึงได้สอบผ่านมาเป็นสายลับ ไม่งั้นคงนั่งทำงานเอกสารอยู่ที่หน่วยข่าวกรอง อ๋อ ผมนอนกับคนใหญ่คนโตนะครับ ฮะ ไม่ใช่ชีฟประเทศไทยหรอกครับ แน่สิ นั่นกูเองนี่หว่า สูงกว่านั้น ไม่ใช่ชีฟ แกนอนกับบอสเหรอ สูงกว่านั้นครับ ผู้ดูแลสาขาไทย สูงกว่า ผู้ดูแลภูมิภาค สูงกว่าอีก ไม่มีสูงกว่าแล้วเว้ย เขาเป็นกรรมการใหญ่ภูมิภาค4 คน นั่งโต๊ะบอร์ดบริหารเว้ย <laughs> นั่นแหละครับ ผมนอนกับเมียของผู้ดูแลภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แกนี่มันเลวจริงๆ คงงั้นล่ะครับ อยากเป็นสายลับขนาดนั้นเลย เงินดีสุดนี่ครับ เดือดร้อนเงินหรือไง หรือว่าแค่ชอบงานตื่นเต้น ถ้ายอมให้ผมจูบ ผมจะบอกก็ได้ครับ จูบตีนไหมล่ะ ผมจะเลียจากนิ้วเท้าขึ้นไปให้ถึงสะดือเลย แกมันคาวกามเกินไปแล้วไอ้ฤทธิ์ <laughs> แซวเล่นครับพี่เล อย่าโกรธผมนะ มันน่าถีบนักเชีย แล้วหัวเจ็บไหม หืม ไม่มากหรอกครับ รัชตินเป็นคนดีนะ ไม่คิดว่าเขาทำดีหวังเคลมผมหรอกครับ เขาไม่ได้เป็นไบไม่ใช่หรือไง ไม่ต้องเป็นไบก็นอนกับผมได้ครับ พี่เลก็ไม่ได้เป็นไบใช่ไหมครับ เปล่า ไม่ได้เป็น พี่เลเนี่ย ซื่อนะครับ พอออกจากปากแกแล้วไม่เหมือนคำชมว่ะ ก็ไม่ใช่นะสิครับ หมายความว่าไงวะ โอ้ย ปวดหัว ไปนอนดีกว่า ไอริส บนชั้น 20 ของอาคารอัคคีกรุ๊ป รัชตินตรงเข้าไปนั่งที่เก้าอี้หน้าโต๊ะประธาน เบื้องหน้าเขาคือกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้ก่อตั้ง ผู้บริหาร และผู้ถือหุ้นใหญ่ของอัคคีกรุ๊ป บิดาเขาเอง สวัสดีครับพ่อ ในบริษัทเรียกประธาน ครับ ท่านประธาน เมื่อคืนแกไปโรงพยาบาล ใช่ครับ เป็นอะไร ผมพาเพื่อนไปครับ เขาหัวแตก แกบาดเจ็บหรือเปล่า ไม่ครับ ก็ดี ฉันไม่อยากเห็นข่าวทายาทอัคคีกรุ๊ปขึ้นหน้าหนึ่งเรื่องชกต่อยหรอกนะ ไม่มีครับ ไปได้ละ ครับ ผมขอตัวครับ รัชตินยกมือไหว้และขอตัวออกจากห้อง คุยเร็วจังค่ะคุณติน ยอดเลขาของท่านประธานนี่เอง คุณสอนบอกพ่อเหรอครับ แหม สอนก็ไม่อยากบอกหรอกค่ะ แต่บิลบัตรเครดิตโผล่ที่โรงพยาบาล ถ้าสอนไม่แจ้งแล้วคุณท่านรู้ทีหลัง สอนนี่แหละค่ะจะโดนไล่ออก แล้วคุณตินเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าครับ เพื่อนผมบาดเจ็บ เอ๊ะ เพื่อนลืมพกเงินเหรอคะ ผมจ่ายให้เขาเองครับ แฟนใหม่เหรอคะคุณติน เปล่าครับ เพื่อนกัน ค่ะ จริงสิ คุณสอน ผมอยากฝากเพื่อนเข้าทำงาน หึ เพื่อนฮาร์วาร์ดหรือเปล่าคะ เปล่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียนจบที่ไหน รู้แต่จบป.ตรี ท่าทางจะเพื่อนรักนะคะ เอาเป็นว่า ผมไปถามเขาก่อนนะครับ ว่าเขาจบอะไร ค่ะ รู้แล้วกระซิบบอกสอนนะคะ เดี๋ยวสอนจัดการให้ ขอบคุณครับคุณสอน ผมละแปลกใจ ทำไมพ่อไม่ให้คุณสอนเป็นคนรัก <laughs> คุณตินคะ คุณท่านรักคุณแม่ของคุณตินคนเดียวค่ะ ขอบคุณที่ปลอบใจผมเสมอครับ ที่จริงผมก็รู้ พ่อไม่เคยรักใคร นอกจากอำนาจ อย่าพูดแบบนั้นสิคะคุณติน คุณท่านรักคุณแม่คุณตินค่ะ รักคุณตินด้วย จริงเหรอครับ สอนว่าสอนไปทำงานดีกว่าค่ะ ครับ ขอโทษที่พูดแปลกๆนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ สงสัยผมเจอคนที่หน้าคล้ายแม่แน่ๆ ต้องเป็นคนสวยมากแน่ๆค่ะ ก็ครับ สวยมาก งั้นผมไปละครับคุณสอน ค่ะ คุณติน 17 นาฬิกา สายโทรเข้าจากรัชติน ฮัลโหล ฤทธิ์ครับ คุณพี่ติน <laughs> ท่าทางตกใจนะ ก็ครับ ตกใจนิดหน่อย ผมขอโทษครับ เรื่องค่ารักษา ไม่ใช่ คือพี่ไม่ได้โทรมาเรื่องนั้น พี่แค่จะถามว่ายังเจ็บอยู่ไหม ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยครับ แต่ยังไงเรื่องเงิน พี่ไม่เอาเงินลิตรหรอก ไม่กี่บาทเอง ค่าเปิดเหล้ายังแพงกว่านี้เลย ครับ แต่ผมรับไม่ได้หรอกครับ เพียงแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเงิน งั้นพี่มีงานให้ทำ ถือว่าแลกกับค่ารักษา เอาไหม ได้ครับ ยินดีเลยครับ ไอ้ห่าฤทธิ์ มึงเอาเหล้าไปซ่อนไหนวะ ขอโทษครับ พี่ผมคงเมาอยู่ เอาเงินมาสิเว้ย ปังปังปัง เขาทุบประตูเหรอ ครับ พี่ไปรับที่บ้านนะ อย่าครับ ถ้าพี่ส่างเมา เขาก็สงบเอง คงอีกสักครึ่งชั่วโมง ผมออกไปหาพี่ตินสัก6 โมงเย็นได้ไหมครับ ได้ พี่ไปรับที่บ้าน ที่ปั๊มหน้าปากซอยดีกว่าครับ ผมกลัวพี่เรจะทำอะไรไม่ดีอีก ได้สิ ถ้ามีอะไรรีบโทรหาพี่นะ ขอบคุณครับพี่ติน เดี๋ยวพบกันครับ 17:10 น.เหมือนคนเมามากครับพี่เล ถึงชมแต่ไม่ชอบว่ะ ผมไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วครับ เมื่อเช้าอาบแล้วไม่ใช่หรือไง ฮึ มองอะไร ผมไม่ชอบอาบในโรงแรมก่อนทำกิจกรรม มันขวางจังหวะโรแมนติกครับ ฮะ นี่แกกะเผด็จศึกวันนี้เลยเหรอ แน่สิครับ นานไปก็เสียเวลา แล้วทำไมไปโรงแรมไม่ไปบ้าน จะได้ไปค้นเซฟ เขาอยู่บ้านเดียวกับพ่อนะครับ ให้พ่อเห็นว่าพาผู้ชายมานอนด้วย คงไม่ดีมั้ง แล้วเซฟ พี่เรนี่ ใจร้อนนะครับ ก็ต้องร้อนสิวะ ตามมา3 เดือน ยังไม่เคยเข้าถึงตัวได้เท่าแกเลย งี้พี่เรต้องให้รางวัลผมแล้วนะครับ อะไร ช่วยผมเตรียมตัว เตรียมอะไร ก้น ถ้าไม่เตรียมมันจะเจ็บนะครับ ถ้าพี่เรจะช่วย ใส่นิ้วของพี่เรเข้ามา แล้วค่อยๆนวดช้าๆ เพิ่มนิ้วขึ้นทีละนิ้ว กล้ามเนื้อจะได้คลายไงครับ แกทำเองสิวะ นิ้วผมเอง แล้วจะเรียกรางวัลได้ไงล่ะครับ ใครจะให้รางวัลแกวะ <laughs> ผมล้อเล่นนะครับ แล้วไป แต่ถ้าได้จูบพี่เรสักทีก็ดี ไอริส อันนี้จริงๆครับพี่ ผมลืมไปแล้วว่าจูบแบบเขินอายทำยังไง พี่เลทำให้ผมดูหน่อยสิครับ ไอห่าลิศ แกได้จูบตีนฉันก่อนแน่ โอเคโอเค ไม่กวนตีนพี่เลแล้วครับ ฮ่า อุตส่าห์ช่วยเร่งให้ พี่เลจะได้ไม่โดนบอสด่า เออ ก็ได้ นิ้ว จูบเว้ย ทีเดียวนะ อะไร ตกใจนะครับเนี่ย แต่ก็ขอบคุณนะครับ ฤทธิ์คลานเข้าไปใกล้ด้วยรอยยิ้มยั่ว ใบหน้าหล่อเหลาโน้มเข้าไปใกล้ อีกฝ่ายก็นั่งนิ่งหลับตาแน่น จุ๊บ ที่แก้ม ครับ แค่นี้ก็พอแล้ว ขอโทษที่ลามปามนะครับพี่เล อย่าโกรธผมนะครับ บางทีแกก็น่าโมโห แต่บางทีก็น่ารักว่ะ <laughs> อยากให้พี่เลรักนะครับ ไปอาบน้ำแล้วครับ ไอเด็กบ้า เสียงช้อนส้อมรวบไว้กลางจานดังขึ้นกลางร้านอาหารที่คนไม่พลุกพล่านนัก ฤทธิ์เช็ดปากก่อนยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม ฮ่า อร่อยจังครับพี่ติน ร้านนี้พี่กินบ่อยตั้งแต่สมัยเรียน ขอโทษที่อาจจะไม่ได้หรูมากนะ แค่พาน้องมากินข้าวไม่ต้องหรูหรอกครับ อิ่มไหม เอาขนมหวานหน่อยไหม อิ่มแล้วครับพี่ แล้วพี่ชายของฤทธิ์เมาหลับไปแล้วครับ เหรอ พี่ตินอย่าถือสาพี่ชายผมเลยนะครับ เขาเคยมีชีวิตยากลำบาก ได้เรียนแค่ปวส. ต้องทำงานส่งผมเรียนม.ปลาย ทั้งที่พี่เขาก็อยากเรียนมหาลัย ผมเลยอยากเรียนสูงๆ แล้วมาดูแลพี่บ้างครับ พี่นับถือฤทธิ์จริงๆนะ คนโตมาแบบไม่เคยลำบากอย่างพี่ เทียบกับฤทธิ์ไม่ได้เลย ผมไม่ลำบากหรอกครับ พี่ชายลำบากกว่าผมเยอะ จริงสิ ฤทธิ์จบอะไรมา พี่จะฝากงานให้เอาไหม ฝากงาน คือพี่รู้ว่าฤทธิ์อยากเรียนต่อ อยากมีเสี่ยเลี้ยง แต่พี่อยากให้ฤทธิ์ทำงานส่งเสียตัวเองเรียนมากกว่า พี่ตินใจดีกับผมมากเลยครับ ผมจบอนุปริญญาผู้ช่วยพยาบาล แล้วเรียนต่อป.ตรีบริหารธุรกิจ ผมเลยถนัดดูแลคนไงครับ ฤทธิ์อยากเรียนต่ออะไรเหรอ ป.ตรีพยาบาลไหม จะได้หางานง่าย พี่ยินดีออกค่าเทอมให้นะ ไม่ต้องใช้คืน แต่พี่ไม่อยากเลี้ยงดูแบบที่ฤทธิ์อยากได้ พี่แค่อยากให้ทุนการศึกษา พี่ตินให้ทุนกับเด็กที่ด้อยโอกาสอย่างผม ผมซาบซึ้งมาก แต่ผมไม่รับเงินใครฟรีๆครับ อย่างน้อยให้ผมได้ดูแลพี่ติน ไม่ แค่เป็นเพื่อนพี่ก็พอ ผมยินดีมากๆที่ได้เป็นเพื่อนพี่ติน ถ้าอย่างนั้นผมรับไว้แค่ความเป็นเพื่อน แต่ขอไม่รับเงินนะครับ พี่คงพูดไม่เก่ง ให้ผมดูแลพี่ตินนะครับ คืนเดียวก็ได้ ไม่อย่างนั้นผมคงไม่สามารถรับความหวังดีของพี่ตินได้อีกแล้ว และผมจะหารค่าข้าววันนี้กับพี่ตินด้วย ไม่ต้อง คือพี่ โทษที่ขัดจังหวะวลิต ฉันว่าแกดื้อเกินไปแล้วนะ ไม่สมเป็นแกเลย ดูจากกล้องหน้ารัชตินซีดเลยเนี่ย ฤทธิ์ยกมือไหว้อย่างงาม ผมขอโทษครับพี่ติน ผมมันบ้าเอง คิดแต่ว่าถ้ารับเงินใครฟรีๆก็เหมือนขายตัว มันไม่เหมือนกันนะฤทธิ์ พี่ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆ พี่ไม่อยากให้ฤทธิ์ให้อะไรคืนมา เพราะพี่ไม่ได้อยากได้อะไรแลกเปลี่ยน ถ้าพี่ตินไม่รับตัวผม ให้ผมช่วยงานเล็กๆน้อยๆได้ไหมครับ เป็นคนขับรถ คนรับใช้ คนสวนก็ได้ ทำงานบริษัทพ่อพี่ดีกว่า เดี๋ยวพี่ฝากให้ ผมไม่ได้เก่งงานออฟฟิศหรอกครับ ผมเก่งเรื่องดูแลคน เรื่องงานบ้าน ผมอยากทำสิ่งที่ผมมั่นใจ โห แกร้ายนะเนี่ยไอ้ฤทธิ์ แต่พี่ไม่อยากให้ฤทธิ์ไปทำงานที่บ้าน พ่อพี่ก็อยู่บ้าน หรือว่าพี่ตินคิดว่าผมจะไปจับคุณอคิน ใช่ พี่คิด ไม่โง่เว้ย เอาไงล่ะไอ้ฤทธิ์ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมเคารพพี่ตินจากใจจริง แต่ผมต้องการงานที่ได้เงินมากกว่างานออฟฟิศ ผมรอได้ แต่เจ้านี่รอไม่ได้ครับ โห พลิกเกมอย่างกับเซียนตัดเซียน แต่พี่ตินครับ ครับ ผมต้องไปแล้วครับ ขอบคุณที่ปรารถนาดีต่อผมนะครับ บุญคุณนี้ผมจะไม่ลืมเลย สวัสดีครับ ฤทธิ์ยกมือไหว้และหันหลังเดินไปอย่างรวดเร็ว ฤทธิ์ เด็กหนุ่มหันควับกลับมาตามเสียงทันที เกือบลืมครับ มันเป็นของเล็กน้อย แต่รับไว้แทนคำขอบคุณจากผมนะครับ ฤทธิ์ยัดซองกระดาษ
EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้านะจ๊ะ